หนูน้ำหนักโลครึ่งนะฮะ เดี๋ยว มาดูกันนะครับว่าถ้าทำแบบลอกหนัง จะเหลือหนูหนักสักเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำหนูกันนะฮะ โดยวิธีการลอกหนังออกนะฮะ ตอนนี้อุปกรณ์พร้อมนะฮะ เดี๋ยวลองดูวิธีการทำกันนะฮะ ก่อนอื่นเลยเราก็ตัดขานะ ตัดขาออกนะฮะ วิธีการลอกนี่เป็นวิธีที่ง่ายฮะ ไม่ยุ่งยากรวดเร็ว เสร็จแล้วเราก็ปาดคอฮะ ปาดคอเสร็จ แล้วก็ ฉีก หนังที่คอฮะให้รอบคอ ฉีกให้ขาดไปชนกันนะฮะ ตำแหน่งที่ขาด ช่วงการปาดนี่ปาดเบาๆนะฮะปาดแรงก็ จะถึงคอแล้ว เวลาดึงคอจะขาดทีนี้ก็จะดึงยากฮะ นี่ก็คือวิธีการลอกหนังฮะ จับหนัง ปิ้นดึงออกฮะจับหัวไว้ฮะ ตรงนี้เราก็จะเสียในส่วนของหนังคนที่กินหนังก็จะ เสียดายตรงนี้นะฮะ แต่สำหรับผมเคย จะกินแบบนี้ฮะลอกเอาแต่เนื้อ สมัยก่อนฮะ สมัยก่อนจะมีแต่ลอกเอาแต่เนื้อ กินไม่เคยเผากินหนังฮะ แต่สมัยนี้ก็มี สื่อหลากหลายทำให้รู้กันนะฮะว่า มี วิธีกินหลากหลาย นะฮะ นั่นดึงเสร็จ ก็จะมาถึงตรงหางฮะถ้าต้องการหางเราก็ดึงต่อฮะ หางก็จะหลุดนะฮะ แต่ว่าตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องเอาไม่เอาหางนะฮะ ไม่เอาหางผมก็จะตัดทิ้งเลยนะฮะ ตัดทิ้งไปเลยนะฮะ ส่วนที่เราไม่เอาเราก็จับใส่ถุงทิ้งขยะนะฮะ ส่วนหัวเราก็ตัดทิ้งไปเลยนะ หลายคนอาจจะโอ้ยเสียดายนะ แต่ก็แล้วแต่ใครจะกินแบบไหนนะ อันนี้ ลูกค้าบอกว่ายังไงก็ได้ทำสะดวก สะดวกทำมันได้เลย หรือถ้าเอาสะดวกก็คือแบบนี้สะดวกสุดนะฮะ ผ่าท้องนะฮะ ผ่าตั้งแต่ ด้านหัวลงมานะฮะ กรีดไล่ลงมานะฮะ แล้วเราก็แหวก เอาตับไตไส้พุงออกนะครับ หนูตัวนี้เป็นหนูตัวผู้นะ หนูตัวผู้นี่ต้องคอยระมัดระวังนะฮะ ต้องเอาเครื่องในออกทั้งหมดนะฮะ เครื่องเทศเอาออกทั้งหมดนะฮะเพราะว่า ค่อนข้างจะมีกลิ่นแรงนะฮะ กระเพาะปัสสาวะเอาออกให้หมดนะครับ ตอนทำนี่ต้องระมัดระวังนะอย่าให้กระเพาะปัสสาวะแตกนะ เพราะกลิ่นค่อนข้างจะแรงฮะ ที่เหลือไว้เราก็จะเหลือแต่ ตับนะฮะตับ แล้วก็ไต ตับ ตัว ปอดหัวใจเราจะทิ้งเนี่ยเราไม่กินนะ แล้วแต่ใครนะบางคนเขาก็กิน แต่ว่าส่วนมากผมจะเอาออกฮะ นี่นะฮะวิธีการ ผ่า แล้วก็ลอกหนังฮะ เป็นวิธีที่ง่ายและสะดวกเร็วฮะ เรียบร้อยครับนี่ แมงวันเร็วมากนะฮะได้กินเร็วมาก เสร็จหนึ่งตัวนะฮะ ตัวต่อไปก็ทำเหมือนกันนะ ตัดลิ้นออกนะเพราะเวลาลอกหนังมันจะได้ไม่ติดนะฮะ แล้วเราก็ไม่กินอยู่แล้วนะ ถ้านั่นเราตัดหางเลยก็ได้ฮะเพราะหาง ไม่เอาอยู่แล้ว แต่คนที่กินก็มีผมก็กิน เมื่อก่อนผมก็ เอาไว้กินนะไว้ย่างกับเคี้ยวมันดีนะ แล้วก็ปาดคอฮะ มีดคมๆสักหน่อยนะวันนี้มีดไม่ใช่คมผมไม่ได้รับนะ เสร็จแล้วก็ฉีกหนังให้รอบคอ ฉีกหนังเสร็จแล้วก็จับหัวแล้วก็ปิ้นหนังแล้วก็ดึงให้พ้นขาหน้าก่อนนะ ติดตรงไหนแล้วก็ดึงตรงนั้นนะ ถ้าจับหัวดึงอย่างเดียวหัวขาดนะ หัวขาดที่นี่เราก็ดึงยากฮะ แต่ถ้าหัวขาดเราก็สามารถเนี่ยฮะ <laughs> มันขาดเลยไหมฮะเราปาดแรงไหมฮะ ถ้าหัวขาดเราก็มาจับตรงขาหน้าแทนนะ ค่อยๆดึงปิ้นไปนะ เสร็จแล้วพอถึงหลังเราก็จับขา หลังดึงฮะ ส่วนมากที่ติดก็จะติดตรงขานะ ตรงจุดที่เราตัดนะฮะ เรียบร้อยครับ จับหนูถอดเสื้อฮะ เสร็จแล้วเราก็มาผ่า จากหน้าอกฮะ ตรงหน้าอกจะมีกระดูก ซี่โครงฮะ แล้วก็เลาะให้กระดูกซี่โครงขาดออกจากกันฮะแล้วก็ค่อยๆกรีดไล่มาท้องฮะ หนูตัวนี้มีลูกนะ มีลูกหลายตัวเลย ไหนที่เราไม่เอาเราก็ทิ้งไว้นะ เสร็จแล้วตรง ด้านล่างเชิงกรานนะ เราต้องผ่าด้วยนะ เพราะเผื่อ มีขี้หลงเหลืออยู่นะเราดึงไส้ออกแล้วก็จริงนะแต่บางครั้ง ขี้มันจะตกค้างอยู่นะ เครื่องในบริเวณ ตรงส่วนของ อวัยวะเพศเนี่ยเอาออกให้หมดครับ ม้ามหัวใจออกครับ เสร็จเรียบร้อยฮะ ตัวที่สองเสร็จแล้วนะฮะ ตัวที่สามครับ เรียบร้อยฮะ4ตัว 4ตัวใช้เวลาไป10กว่านาทีฮะ โอเคผมเก็บกวาดทำความสะอาดครับ เป็นวิธีที่ไม่ยุ่งยากนะฮะ สะดวก ลองทำดูนะครับขอบคุณมากครับที่รับชม หนูที่ทำโดยการลอกหนังนะฮะจากกิโลครึ่งนะฮะ เหลือ ไม่ถึงโลนะฮะ8 ขีดกว่านะฮะ หนูมันหนักที่ หนังลำไส้ฮะ